กำไรแสนที่สองมาแล้วผู้ชม ดอกนี้มาอีก สองหมื่นหกพัน โอ้โห bet ห้าร้อยถือว่าจ่ายดีนะผู้ชม ตอนแรกไม่จ่ายเลย หมุนไปสักพักมันมาเรื่อยๆ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความเพลิดเพลินและความบันเทิงของผู้ชมเท่านั้น อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ที่สำคัญไม่แนะนำให้ทำตามนะ และควรใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
อ่าสวัสดีครับผู้ชมกลับมาอีกครั้งกับช่องสล็อตนลิงนะผู้ชม โอ้โหหมุนแรกมาก็จ่ายมาก่อนแล้ว สามสิบ เท่าผู้ชม เกมกระต่ายจ่ายโคตรดี ถือว่าเปิดได้สวยเลยแบบนี้ เปิดมาที่ bet ร้อยก่อนผู้ชม ทุนมาหลักหมื่น bet ร้อยได้อยู่ ไปใส่กันต่อ มาอีกทีหนึ่งดอกนี้มาเท่าไหร่มาอีก สามพัน ผู้ชม จ่ายทีละ สามสิบ เท่า มันต้องแบบนี้ดิ ดอกนี้มาอีก สามพัน เท่าไหร่ สามพันสองร้อยห้าสิบ ผู้ชม โอ้โหจ่ายดอกละ สามพัน ถือว่าจ่ายดีเลยผู้ชมไม่น่าเกลียด แล้วมันมาเรื่อยๆเลยผู้ชม ลุยต่อ ลุยกันต่อ มา กระโดดมาไหม โอ้โห ไม่โดดผู้ชม พักหลังรู้สึกว่ากระต่ายโดดยากมากเลย ไม่เป็นไร ไม่โดดแต่จ่ายมา ห้าพันสามร้อย ถือว่าหักล้างกันได้ผู้ชม มา ดอกนี้มาอีก แปดพัน ผู้ชม แปดสิบ เท่า กำไรมาเท่าตัวแล้วผู้ชม มาเรื่อยๆดูมันจ่ายผู้ชม มาทีละ สามสี่พัน ดีๆหน่อยเข้ามา แปดพัน ผู้ชม ถือว่าเอาเรื่องเลยแบบนี้ มา มาดิครับ เอาหน่อย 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 มาดอกนี้มา ห้าสิบ เท่าผู้ชม ขยับ bet เลยดีไหม ขยับ bet เลยดีไหม ขอลองสิบหมุนผู้ชม ใจไม่ถึง bet ห้าร้อย ขอลองสิบหมุนพอ โอ้โห หมุนทิ้ง สิบหมุนนี่ห้าพันแล้วผู้ชม ถ้ามันหมุนทิ้ง โอ้โห กว่าจะบวกมาแต่ละพัน เจอหมุนทิ้งสิบหมุนนี่รู้เรื่องเลยผู้ชม กำไรหายวับไปกับตา นี่ทอนมาหน่อย ทอนมาหน่อย ดอกนี้มาเป็นหมื่นผู้ชม มันต้องแบบนี้เด้ มันต้องแบบนี้ ขออยู่ bet ห้าร้อยอีกหน่อยนึง มา มาไหม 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 กระโดดมาสวยๆผู้ชม กระโดด กระโดดจังหวะ bet ห้าร้อย โอ้โห ไม่โดด ไม่โดด ไม่โดดแล้วก็ไม่จ่ายด้วยผู้ชม พอก่อนดีกว่า กลับไปที่ bet ร้อยก่อนผู้ชม ไม่ไหว bet ห้าร้อย โห ตอนนี้ bet ร้อยก็ไม่จ่ายแล้ว ขยับไปอีกทีนึง เดิน bet ห้าร้อยอีกทีนึง นี่สวยๆ ดอกนี้มา สามหมื่นห้าพัน ผู้ชม มันต้องแบบนี้เด้ มันต้องแบบนี้ อยู่ bet ห้าร้อยต่อเลย นี่ไง bet ห้าร้อยมาอีก สามหมื่นหนึ่ง จ่ายดอกละ สามหมื่น ผู้ชม ตอนนี้ขาดไม่ถึงหมื่นกำไรขึ้นแสนแล้ว จะถึงแสนไหม ลายนี้จ่ายเท่าไหร่ จ่ายมาอีก สองหมื่นห้าพัน ผู้ชม กำไรขึ้นแสนไปที่เรียบร้อย กำไรมาเป็นแสนแล้ว อยู่ bet ห้าร้อยต่อเลย ตอนแรกเหมือนจะไม่จ่ายผู้ชม bet ห้าร้อย แต่พอจังหวะมันจ่ายมันมาติดๆกันเลย โอ้โห เริ่มหมุนทิ้งอีกแล้ว เหมือนมันจ่ายเป็นช่วงๆผู้ชม พอจะจ่ายก็จ่ายติดๆกัน เจอหมุนทิ้งก็หมุนทิ้งไปยาวๆผู้ชม อย่างดียังกำไรมาแล้วตอนนี้ หมุนแบบชิวๆไปเลย มาอีก สองหมื่น ดูมันจ่ายผู้ชมอย่างที่น้าบอกเวลาจ่ายมันมาติดๆกันเลย พอหมุนทิ้งก็หมุนทิ้งยาวๆ มา ใส่กันต่อ ใส่กันต่อ ลายนี้เท่าไหร่ ลายนี้มาอีก สองหมื่นห้าพัน ผู้ชม ถอนคืนมาดอกนี้ยังไม่เท่าไหร่ นี่ดอกนี้มาเท่าไหร่มาอีก สองหมื่นหนึ่งพัน ถือว่าจ่ายดีนะผู้ชมแบบนี้ไม่น่าเกลียดเลย กำไรแสนที่สองจะมีมาให้เห็นแล้ว กำไรแสนที่สองมาแล้วผู้ชม ดอกนี้มาอีก สองหมื่นหกพัน โอ้โห bet ห้าร้อยถือว่าจ่ายดีนะผู้ชม ตอนแรกไม่จ่ายเลย หมุนไปสักพักมันมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ นี่มันมาเรื่อยๆแล้ว มันมาเรื่อยๆแล้วผู้ชมมาทีละสองสามหมื่น สวยดีแบบนี้ สวยดิ กระโดดไหม กระโดดไหม ไม่โดดอีกแล้ว ไม่โดดก็ไหลนอกมาสวยๆมา ถ้าไม่อยากโดดก็ไหลนอกให้สวยๆเลยมา มาดิ ดอกนี้ มาอีกสี่หมื่นผู้ชม ไม่โดดแต่จ่ายมาสี่หมื่น มาดิครับ ใส่กันต่อ ใส่กันต่อ ลายนี้เท่าไหร่ ลายนี้เท่าไหร่มาอีกหมื่นห้าผู้ชม กำไรแสนที่สามจะมีมาให้เห็นแล้ว ขออีกหน่อยนึง ขออีกหน่อยนึง จะจ่ายไหม จะจ่ายไหม ลายนี้เท่าไหร่ มาอีกหมื่นห้าผู้ชม กำไรจะขึ้นสามแสนแล้ว ขาดอีกหมื่นกว่าเท่านั้น ขาดอีกหมื่นกว่าเท่านั้น ขอหน่อย ขอหน่อย สวยงามผู้ชมกำไรขึ้นสามแสนไปที่เรียบร้อยพอเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้าด้วยนะ สวัสดีครับ